ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะ GG009 นะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกม Roblox กันนะครับผมก็ เล่นเกมนี้ไปสักพักแล้วนะครับผมเกมนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะ Roblox มันมีหลาย map มากนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็โหลดมาเล่นได้นะวันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า map Doors กันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับนี่ครับแบบ Doors ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นยูทูบเบอร์ท่านอื่นเล่นกันแล้วนะครับผมหรือไม่ก็ตนอาจจะเคยเล่นมาแล้วนะแต่อันนี้ผมก็เคยเล่นมาแล้วแหละสังเกตจากไอ้เงินอยู่ตรงนี้ครับใช่ ก็ผมยังไม่เคยเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะว่าฝีมือผมจะเก่งแค่ไหน แต่ผมก็เคยผ่านด่าน50มาแล้ว ยังครับ พูดผิด ผมก็ยังไม่เคยผ่านด่าน50เลยนะมันยากมากนะ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผม ไป อันนี้ผมปิดเสียงไว้นะ โห เกมนี้รองรับโทรศัพท์ผมครับข้อดีของเกมนี้เย้ดีใจจังเลยผมได้เล่นแล้วเกมนี้รองรับโทรศัพท์ผมครับก็เล่นได้แบบลื่นไหลไป เล่นกันเลยครับผม รู้สึกว่าเพื่อนอยากจะเข้ามาด้วยนะ ไป จะโอเคมาแล้วครับผม อันนี้จะให้เลือกซื้ออุปกรณ์นะครับผมแต่ตอนนี้ เน็ตผม มันโหลดอยู่ครับโอเคนี่ครับผมให้เลือกซื้ออุปกรณ์ผมไม่ซื้อแล้วกันนะ อันนี้ผมปิดเสียงไว้อยู่นะเปิด ไปเราไปกันเลยครับผม มาดูกันว่าผมจะถึงด่าน50ไหม เปิดเสียงเลยแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับโอเคไป โอเค ดังไปหรือเปล่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไป กุญแจครับได้แล้ว ลิ้นชักครับ เงินโอเค ไปกัน ไขกุญแจครับผม จะ ภาพสวยนะ โคตรสวยเลย โอเค ดีที่โทรศัพท์ผมรองรับเกมนี้นะก็เล่นได้มันเลย เกมนี้ผมค่อนข้างชอบเล่นนะครับผม เฮ้ยไฟฉาย โอ้เจอไฟฉาย ดีมากครับได้เจอไฟฉาย มืด เชอะเชอะเชอะ โอเค ผมขอไม่หาของแล้วกันนะ <laughs> ลิ้นชักเยอะเกิน โหตู้อย่างเยอะ หาห้องที่7แล้วครับ ช่วงนี้ขอไม่ตัดต่อนะผมอยากจะดูกันแบบสดๆเลย ดูว่ายังไม่มีตัวอะไรโผล่มานะครับ ยังไม่มีอีกอะ ถ้าไฟกระพริบต้องรีบเข้าตู้นะครับผม นั่นไงมาแล้วมาแล้วเข้าตู้โจ้ย มายัง มาแล้ว โหเสียงโคตรดัง มืด เกมนี้มืดจริงจังมากนะครับผม ผมไม่ค่อยชอบเกมนี้อย่างหนึ่งครับ มืดจริงจังมากดูดิ เห็นไหมโคตรมืดอะ คือเกมนี้มืดจริงจังมากครับผม โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอย่ามองครับอย่ามองตัวนี้อย่ามอง มา ผมจะใช้สเต็ปไมเคิลแจ็คสัน ย่อ ต่อไปเดี๋ยวไปทูกี้อาร์ตบูกี้สเต็ปไมเคิลแจ็คสัน อ้าวต้องหากุญแจเหรอ อย่าไปมองมันนะผม ต้องหากุญแจครับ แป๊บนึง ตัวนี้ ตกใจ ตกใจ ตกใจท่านผู้ชมครั้งแรกที่เล่นเกมผีแล้วตกใจ ปกติผมไม่เคยเล่นเกมผีให้ท่านผู้ชมดูเลยใช่ไหมในช่องผมอะ โอ้ยมันเอาอีกแล้วโอ้ย จะเอาอะไรบ่อยจังแมงมุม โอเค เลือดผม โอ้ยังไม่ไปอีกตอนนั้น เลือดผมเกือบจะครึ่งหลอดแล้วท่านผู้ชมแล้วกุญแจอยู่ไหนเนี่ย ขอเวลาหากุญแจก่อนนะครับโอ้เจอสวย มีไอ้นั่นไหมเนี่ย ไม่มียาเลยครับผมอ่ะ ไมเคิลแจ็คสันไป ไมเคิล อย่ามองมันนะผม ไขกุญแจก็แลกแก๊กแก๊ก โอเค ไฟไม่กระพริบใช่ไหมท่านผู้ชมเมื่อกี้ กว่าจะหากุญแจได้ ตอนที่15โอ้โหผมไม่ชอบด่านมืดเลย ดีที่มีไฟฉายครับผม ไฟฉายมาส่งระยะไกลได้ แล้วมันก็อีกแล้ว ผมเกลียดด่านมืด ในเกมนี้ น่ากลัว อ้าว สวิตช์ไฟอะ ผมต้องตามหาสวิตช์ครับ แย่แล้ว ไฟฉายานะอ๋อนี่เฮ้ยเจ้าโอ้ไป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 จะหมดแล้วไฟฉายจะหมดแล้วไป ผมกลัวความมืดโคตรกลัวความมืดในเกมเนี้ย มันเอาอีกเลย ไฟกระพริบใช่ไหม ประตู หรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนไฟจะกระพริบครับ ใช่ไหม โอเคไม่ใช่ครับหลอนไปเอง <laughs> เมื่อกี้หลอน โอ้ยเอ้ยโอ้โห สู้ๆกับเป็นตัวนี้ ไอ้เขียวโอ้โหตายแล้ววิ่ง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 จุ๊บถอยหลังถอยหลัง มันคือแจ็คสัน ไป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 เดิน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  เฮ้ยโอ้โห ระวังครับระวังตัวนี้ ไปต้องไมเคิลแจ็คสันแข่งกับมัน เฮ้ย มาเดี๋ยวมาดิเช็คเบาไมเคิลแจ็คสันนะ เอ้ย เอ้ยใกล้ใกล้ใกล้โอ้ใกล้ไปใกล้ไปเมื่อกี้ไม่ใกล้ไปนะ ผมเอาไฟฉายส่องอัดหน้ามันได้ไหมเนี่ยเอ้ยทาง เอ้ยเข้าไปดิเข้าไปเอ้ย โอ้ เกือบไม่รอดเมื่อกี้ประตูเข้าไม่ได้ท่านผู้ชม เหงื่อออกมือเลยเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ เกือบแตก เมื่อกี้ประตูมันเปิดเข้าไม่ได้โอ้โหเป็นนึงท่านผู้ชมเช็ดหน้าจอเป็นนึง เหงื่อออกมือครับ คลิปนี้ผมอาจจะตัดต่อน้อยนะครับผม อยากให้ท่านผู้ชมดูคลิปผมแบบสดๆมียาไหม มีเงิน ติดอะไรเก้าอี้ เฮ้ย ไฟแช็กไฟแช็กสวย ไฟฉายจะหมดแล้วครับผมไป ผมเกลียดห้องมืดเกมนี้ <laughs> มันมืดจริงจังเกินไป ห้องที่22ไม่มีตัวอะไรนะ โอเค ไปได้เรื่อยๆครับผม โอ้โห ยังไม่โหลด มืดซะด้วย โอ้ ผมเกลียด มืดในเกมนี้ โอ้ยกระพริบกระพริบ กระพริบกระพริบกระพริบโอ้เบบี เข้าตู้เข้าตู้ เฮ้ยโอ้โหโอ้ย เมื่อกี้ผมกดเข้าตู้ไม่ติดท่านผู้ชมเอาเกมเป็นไรเนี่ย เมื่อกี้ผมกดเข้าตู้ไม่ติดโอ้ยเกือบตายเมื่อกี้ โอ้โหท่านผู้ชม เมื่อกี้แบบ โทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เกือบตาย โอ้โห หัวจะ ตอนนี้ผมหัวใจเต้นแรงมากครับผม คือแบบ กดเข้าตู้แล้วมันกดไม่ติดไง โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม คือโทรศัพท์ผม หน้าจอมันอาจจะเก่าไงครับเฮ้ยเจอแล้วอย่า เขาเรียกว่าฟิล์มใช่ไหม ฟิล์มที่มันติดหน้าจอครับ มันอาจจะเก่าแล้วกดไม่ติดนะครับผม โอเค จึ๊บไปเจอครับผมเดี๋ยวขอเวลาหาก่อน เฮ้ยเจอแล้วโอ้โห หาตั้งนาน อยู่ห้องนี้นี่เอง เดี๋ยวหาของมารับเผื่อเจอไอเทมดีๆ อย่างเช่นไฟแช็กหรือไม่ก็ไฟฉาย ไปครับ โอเคมาถึงแล้ว มา ขายไป มันดวงตาครับผม ชะ โอ้ยมืดอีกแล้ว หาสวิตช์ หาคันโยกหาคันโยกครับ เพื่อเปิดประตู มืดจริงๆจังๆอ๋อนี่ ไปกัน มาแล้ว กระพริบกระพริบโอ้กระพริบกระพริบกระพริบโอ้เบบีใครก็ได้ช่วยฉันทีเข้าไปในเตียง มาไหม อ๋อดวงตา <laughs> หลอนนะผมหลอน คือถ้าดวงตามันมีไฟจะกระพริบนะครับผม ตกใจหมด เฮ้ยเจอแล้ว สวย เปิดไป อ๋อ ไป ห้องที่31ครับ อ๋อดวงตาดวงตา เฮ้ยมันเยอะจังวะดวงตา32โอ้โหมากันเป็นชุด โอ้โห ด่านนี้ ต้องวิ่งไหม วิ่งหรือเปล่าอ๋อนั่นไงมาแล้ว มา จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยได้เหรอ โย่โอ้ย ไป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  speedrun dream ครับผม dream ทางไหนทางไหนโอ้ทางนั้น มาผิดทาง มาผิดทาง ไม่ โอ้ย และ มาดูกัน ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ไป โอ้เสียงตี speedrun dream ไป ดูทางซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา สวย เข้าไปเข้าไป ดูทางซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวา สวย ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว จะมาแล้ว จะมาแล้ว อีเปิดประตู นี่ชนะแล้วท่านผู้ชมอัดวิดีโอไว้ด้วยป่ะเนี่ยโอเคอัด เริ่ม ผมชนะแล้ว หัวใจเต้นแรงมาก ผมชนะแล้วท่านผู้ชม ไป ต่อครับ มันคือตัวอีหยัง โอ้โหชัดเจนโอ้ นี่นายเป็นใครนายคือไมเคิลแจ็คสัน มาแล้ว เจ้าโอเค ตอนนี้ต้องหาหนังสือ เฮ้ย โอ้ท่านผู้ชมเมื่อกี้มันอยู่ตรงหน้าผมพอดี โหเดินมาอยู่ตรงหน้าพอดีเลย โอเค โอ้ด่าน50ผมเล่นไม่ผ่านนะท่านผู้ชม โอเค โอ้โหตายแบบนี้เลยเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับนี้ลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับว่าด่าน50มันเล่นยังไงนะครับผมจะได้เอาไปทำตามนะครับ คือด่าน50เล่นได้ผ่านจริงนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย